เป็นยังไงบ้างครับแล้วที่ feedback ที่พ่อแบบว่าตามเฝ้าพี่เวียอะไรเงี้ยเป็นยังไง
โอ้ยก็พ่อพ่อไม่อะไรหรอกค่ะพ่อเขาแค่แบบเหมือนเห็นข่าวแล้วเราก็ถามเราว่าแบบเออแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเหมือนเขาไม่ได้แบบมีความเห็นเรื่องนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเราก็แบบค่อนข้างทำงานค่อนข้างเยอะเขาว่าเห็นว่าแบบเออเราทำงานเราเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบมาซักไซ้หรือว่ามาแบบมาอะไรเราเท่าไหร่
เหมือนพ่อจะเป็นห่วงพาจะพาไปรู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพ่อเราจะติดตามเออ
อ๋อก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้อะค่ะ
อืมแต่ว่าเราก็เป็นรู้จักกับแม่พี่เวียแล้วแม่พี่เวียกลับมาจากต่างประเทศอะไรอย่างงี้
เบลล่า ก็คือเคย ใช่ก็เคยเจอค่ะแต่ว่าแบบเหมือนไม่ได้ไม่ได้นัดว่าแบบเออแบบไปเจอหรือไปอะไรอย่างเงี้ยซะซะทีเดียวอะค่ะ
เขาบอกว่าพาไปกินข้าวกันด้วยอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ไม่เชิงค่ะไม่ได้นั่งโต๊ะเดียวกันด้วยแบบเพียงแค่แบบเข้าไปแบบสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบลล่าค่ะเห็นล่าสุดมีข่าวว่าจะมีอีเวนต์นะคะเขาบอกว่าเออมีพี่เวียร์เมาไปหาเราที่บ้านจริงหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่เคยเลยค่ะ
บอกว่าพ่อเราโกรธถึงกับไล่ออก
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
อันนี้ตามข่าว
คือพี่เวียไม่เคยไปที่บ้านน้องเลย
ไม่มี คือเคยครั้งหนึ่งแบบเคยแบบแวะมาส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือครั้งนั้นแหละที่แบบมีโอกาสได้เจอพ่อแม่แต่คือไม่ได้ไม่ได้แบบเที่ยวรับเที่ยวส่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วครั้งนั้นพี่เวียเขาแบบดื่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะเพราะว่าเขาต้องขับรถด้วยเขาไม่ได้
เราได้มีพาชวนกันไปแบบว่ากินอะไรกันตอนกลางคืนไหมครับคนเลยเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ไหม
แทบ โอ้ยแทบจะไม่แล้วค่ะคืออย่างก่อนหน้าเนี่ยคือมันว่างเฉพาะตอนกลางคืนแบบจริงๆอย่างเงี้ยเวลาเราจะนัดเจอเพื่อนเราก็แบบเออแบบต้องเจอกันตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะแต่คือตอนนี้คือแบบแทบไม่ได้ไปไหนเลยก็คือแบบจะไม่เห็นภาพนั้นแน่นอน
เออ แสดงว่าพี่
กันให้หน่อยพอแล้วคะกัน
เบลล่าจ๋าอย่างเรามีข่าวกับพี่เวียเงี้ยคุณพ่อมีการตั้งกฎอะไรไหมคะ
ก็ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แบบเจอกันแบบบ่อยๆหรือเยอะอะไรขนาดนั้นด้วยค่ะเพราะว่าเราก็แบบทำงานค่อนข้างเยอะด้วยพี่เวียก็ทำงานค่อนข้างเยอะเราไม่ได้แบบเจอกันบ่อยขนาดนั้นหรือว่าชวนไปไหนกันเท่าไหร่ด้วย
แล้วเราบอกพ่อว่าไงครับพ่อถามว่ามีข่าวกับยังไงอะไรเงี้ย
ก็บอกว่าเป็นแบบรุ่นพี่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น
ไม่ได้บอกว่าเป็นที่สนิทอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อ
ไม่ได้บอกค่ะ
คุณพ่อเจอพี่เวียแล้วคุณพ่อว่าไงบ้างเบลล่าเขาชม
มีคอมเมนต์ไหม
ก็
หรือเขาอะไร
คะ
ไม่ได้คอมเมนต์นะคะคือเหมือนเขาเขาไม่ค่อยได้ดูทีวีด้วยเขาไม่รู้ไม่รู้จักไงคะอืม
อืม สำหรับตัวเรากลัวคนจะเข้าใจพี่เวียผิดไหมครับคิดว่าเมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ เหมือนไม่รู้สิข่าว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันก็เป็นเขาวางตัวหนูว่าเขาวางตัวของเขาได้คือเราไม่เห็นภาพนั้นมามาค่อนข้างนานแล้วคือเหมือนเขาค่อนข้างแบบเปลี่ยนตัวเองค่อนข้างเยอะอะมาแบบกลายเป็นแบบหนุ่มรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็อาจจะมีคนแบบยังติดภาพเก่าบ้างแต่ว่าคือก็คิดว่าพี่เขาไม่ใช่แบบนั้นแล้วอะค่ะ
เออ เออแต่ อืม ก็ยืนยันแทนพี่เวียได้เนาะ
ตั้งแต่ที่เราคบกันมาคือไม่ใช่อย่างนี้ ตั้งแต่เขารู้จัก
ก็ไม่ก็ไม่เคยเจอแบบนั้นไม่เคยไม่เคยเจอมุมแบบเมาเมาใส่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เบลล่าคะอย่างวันนี้ก็มาร่วมงานกับพี่แพนด้วยโดน
ค่ะ
จับตามองไหมคะ
ก็ไม่นะคะ คือก็ทักทายกันปกติ เมื่อกี้ก็แบบเจอแม่พี่แพนก็สวัสดีปกติค่ะ ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่ได้เกรงหรือว่าอะไรยังไงใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เพราะว่าเคยร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ กับพี่แพน
อืม